กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยผู้มีความหวังทุกท่านนะครับ วันนี้นายเชนจะมาอัปเดตกลุ่มที่จะได้รับเงินและกลุ่มที่จะไม่ได้รับเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะครับ ล่าสุดกระทรวงการคลัง ย้ำผู้ขอทบทวนสิทธิ์ที่ยังไม่ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่นะครับ ให้รีบไปแสดงตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยเพื่อยืนยันตัวตน ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทตลอดระยะเวลา สาม เดือนนะครับ โดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน com เท่านั้นนะครับ ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ทางด้านนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเผยว่ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ มีผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านรายนะครับ มีการลงทะเบียนซ้ำ สี่จุดแปด ล้านรายการนะครับ และลงทะเบียนไม่สำเร็จ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายนะครับ ทำให้มีผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์นะครับ จำนวน ยี่สิบสองจุดสาม ล้านราย มีผู้ผ่านเกณฑ์แล้วทั้งสิ้นนะครับ สิบห้า ล้านรายนะครับ ไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ย เจ็ด ล้านราย และอยู่ในกระบวนการนะครับดำเนินการทบทวนสิทธิ์เนี่ยอีก สองจุดสี่ แสนรายนะครับสำหรับกลุ่มผู้ไม่ได้รับสิทธิ์ เจ็ด ล้านรายนะครับ จำแนกได้เป็นผู้ไม่ขอทบทวนสิทธิ์ สี่จุดแปด ล้านรายนะครับ ผู้ไม่ผ่านการทบทวนสิทธิ์ หนึ่ง ล้านราย ผู้ยกเลิกการลงทะเบียนหรือยกเลิกการขอทบทวนสิทธิ์ เก้าแสนรายนะครับ และกลุ่มที่ขอข้อมูลประกอบอาชีพเพิ่มเติมนะครับ แต่ไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเวลาที่กำหนดประมาณ สามแสนรายนะครับ ทั้งนี้นะครับ กลุ่มที่อยู่ระหว่างดำเนินการทบทวนสิทธิ์ สองจุดสี่ แสนรายนะครับ คิดเป็นสัดส่วนร้อยละหนึ่งของจำนวนผู้ที่เข้าสู่การคัดกรองตามหลักเกณฑ์ที่ยังอยู่ระหว่างดำเนินการแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มได้แก่นะครับ กลุ่มที่หนึ่ง ผู้ขอทบทวนสิทธิ์ แปดหมื่น รายนะครับ จะได้รับการติดต่อจากทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์เพื่อนัดหมายยืนยันตัวตนนะครับ และตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นกลุ่มที่รอรับเงินได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มที่สอง ประมาณ หนึ่งแสน รายนะครับ เป็นผู้ขอทบทวนสิทธิ์ ซึ่งเคยได้รับการติดต่อจากทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์แล้วนะครับ แต่ไม่สามารถนัดพบได้ หรือที่อยู่จริงเนี่ยในปัจจุบันไม่ตรงกับที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้นะครับตอนขอทบทวนสิทธิ์นั่นเองนะครับ ทำให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์ไม่สามารถเจอตัวได้นะครับ กลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยได้พยายามติดต่อไปหาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ติดต่อไม่ได้จำนวนราวๆ หกหมื่น รายนะครับ ผู้ขอทบทวนสิทธิ์ในกลุ่มที่สองและสามนะครับ กระทรวงการคลังจะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ แจ้งให้ทราบอีกครั้ง และให้ไปติดต่อที่สาขาธนาคารกรุงไทยที่สะดวกที่สุด เพื่อยืนยันตัวตนและการประกอบอาชีพนะครับ โดยนำบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ ไปแสดงพร้อมหลักฐานการประกอบอาชีพได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นกลุ่มที่สองและสามนะครับ จะเป็นกลุ่มที่มีโอกาสสูงที่สุดนะครับ ที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับ เพราะถ้าหากไม่ไปนะครับรายงานตัวแล้วก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ ท่านจะไม่ได้สิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลกลุ่มผู้มีโอกาสได้รับเงินและไม่ได้รับเงินกันนะครับ ดังนั้นก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านสถานะเปลี่ยนนะครับ เพื่อรอรับเงินในวันจันทร์นี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ